ขับรถด้วยใจเพลิดเพลิน เราจะขึ้นเนินไปล้างหินกันนะคะ ด้วยรถตุ๊กๆของเรา เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ขึ้นไม่ได้เหรอ เออ เออ ไม่นะ ทุกคน ทุกคนขึ้นเนินไม่ได้ เออ อะไรกันครับเนี่ย โอ้ยอะไรวะ นี่คือรถเริ่มต้นนะคะของ เอ่อ ผู้เล่นประเทศเซิร์ฟเซิร์ฟกุ๊กกุ๊กอะ จะต้องขึ้น <laughs> ขึ้นเนินนั้นไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลองหาทางใหม่ซิ ลองเนินนี้ซิ โอ้โห ดู ดูความแรงของรถซะก่อนนะคะ อยู่ที่ <laughs> สามสิบกว่า <laughs> อะไรวะเนี่ย <laughs> แหม ดูความลำบากตรากตรำของสาวน้อย ผู้เลอเฉม ดูทุย สาวน้อยผู้เลอโฉมนะคะ ชื่อน้องแหนมนะคะ ในประเทศกุ๊กกุ๊กนะคะ น้องแหนมนี่แหนมนะคะ มีกวางด้วย เอ้ย เรามาแล้ว เราจะโอ้ย เอา <laughs> รถ เราจะไปล้างหินนะคะทุกคน เราจะไปล้างหินที่เราไปขุดเหมืองมานะคะ <laughs> แต่ว่ารถมันแบบขึ้นเนินเมื่อกี้ไม่ได้ แล้วแบบอยากจะขับตาม Google Map อะ เออ แต่มันไปไม่ได้นะ แล้วดูดิ อ่ะ ดิบชิบหายวายป่วงเลยค่ะ คุณแม่ นะ เออ แต่ก็มาถึงอย่างปลอดภัยนะคะ มาถึงโดยสวัสดิภาพนะจ๊ะ อื้อหือ ดูท่าลง <laughs> ทำไมดิ ท่าลง เฮ้ย อื้อหือ ดูการตวัดปลายเท้าซะก่อน ตวัดปลายเท้าฮะ อื้อหือ เหมือนลงมอไซค์อะ แต่ว่าเป็นรถตุ๊กๆ ใช่รถตุ๊กๆไหม <laughs> รถตุ๊กๆแหละ ไป ล้างหินนะคะ สิ้นสุดการเดินทางของแหนมๆแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะ เดินทางจาก เอ่อ ที่ขุดเหมืองนะคะ ด้วยความยากลำบาก คือตรงนี้นะคะ มาตรงนี้นะคะ ใช้เวลาประมาณสิบนาทีค่ะ <laughs> เหนื่อยเหลือเกิน เหนื่อยเหลือเกินกับการขึ้นเนินเมื่อกี้ที่แบบมีความพยายามมาก